สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับของวันที่สิบสามธันวาคม ผลงวดที่ผ่านมานะครับสิบเอ็ดธันวาคม หวยลาวพัฒนาบนออกหนึ่งแปดเก้าล่างหกหนึ่ง สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้าเด่นล่างเลขหก เด่นบนล่างเข้าเลขหนึ่ง เลขเด่นของงวดก่อนนะครับจุดนี้ เด่นบนหลุดนะครับเข้ามาจะเป็นเด่นล่างเลขหก เลขหกตัวเน้นนะครับสายวิ่งสายลูด เลขหกมาหลักสิบล่าง แล้วก็เด่นบนล่างนะครับเข้าเลขหนึ่งเลขหนึ่งมาด้วยกันสองหลักนะครับ จะเป็นหลักร้อยกับหน่วยล่าง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่สิบสามธันวาคมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสองงวด เด่นบนนะครับสิบสามธันวาคมได้เลขเจ็ดเลขเก้าเลขสอง สุดท้ายเป็นเด่นล่างนะครับ เด่นล่างเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาสองงวดนะครับ จากสูตรนี้ สถิตินะครับสูตรนี้ที่เข้ามา ทั้งหมดสิบเอ็ดงวดนะครับ งวดล่าสุดเข้าสิบล่างเลขหก เด่นล่าง ได้เลขเก้าเลขสองแล้วก็เลขสาม เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาห้างวดนะครับที่ผ่านมา จากสูตรนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณกันนะครับ ก่อนหน้านี้อีกสิบเก้างวดรวมแล้วก็ยี่สิบสี่งวด ไปดูสถิติกันครับเข้าหลักไหนกันบ้างย้อนกลับไปดูกันได้ เวลาสุดเข้ามาสองหลักนะครับเลขหนึ่งตัวเดียว หลักร้อยกับหน่วยล่าง จากสูตรนี้นะครับวิธีการคิดใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับโบนออกหนึ่ง แปด เก้าล่างหก หนึ่ง แปดบวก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 เก้า หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ แปดก็คือสิบบนนะครับ เก้าหน่วยบน ลงมาได้สี่สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่งน้ำหนึ่งบวกเลขคงที่ เด่นบนล่าง เลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขศูนย์ สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบนเจ็ดเก้าสอง เด่นล่าง เก้าสองสาม เด่นบนล่าง หนึ่งสองศูนย์ จะใช้เลขสองนะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบนแล้วก็ใช้เลขเก้าจัดชุดวัดใจสองตัวล่าง ต่อไปเป็นเด่นรวมบนล่าง สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้วสองงวด สิบล่างบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สถิตินะครับสองงวดที่เข้ามา เด่นรวมบนล่างสอง สาม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัว ไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ต่อไปเป็นสองตัวล่าง เหมือนกันนะครับสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรอง ชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับ สองงวดนะครับของสูตรนี้หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสี่บวกหนึ่งบวกสอง เด่นสามตัวบนหนึ่งสองหกเจ็ดเก้า นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้สามตัวโต๊ดนะครับทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเก้า หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า สองหกเจ็ด สองหกเก้า สองเจ็ดเก้าและหกเจ็ดเก้า สิบชุดนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับของวันที่สิบสามธันวาคม ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ สูตรมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไปด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้สองฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ